พาเที่ยวชมเฌย สถานที่ที่ย้อนยุคไปในวัย 7080 เขาจำลองเมืองออกมาเป็นวินเทจสุดๆ เนี่ย รวบรวมของสะสมของเก่าที่เราไม่เคยเห็น เอางี้เหมือนหลุดไปอยู่ในอดีตเลย มีทั้งร้านตัดผม ร้านขายเครื่องเสียงสุดคลาสสิก หรือจะร้านกล้องที่เราไม่เคยเห็น และที่ว้าวสุดสำหรับเรา นี่คือโรงหนังสมัยก่อน มีโปสเตอร์หนังเก่าๆให้ดู ทุกอย่างยังเก็บไว้อย่างดี
เนี่ยช่องซื้อตั๋วหนังสมัยก่อนก็เป็นแบบนี้
และที่นี่เขาก็ทำเป็นร้านต่างๆ ชื่อร้านก็แบบดั้งเดิม มีป้ายโฆษณาสมัยก่อนให้เราได้อ่านแบบเพลินๆเลยแหละ เสร็จจากโซนอาคาร
พาไปโซนริมน้ำต่อ
เป็นอาคารไม้เก่าทั้งหลัง เข้าไปเดินชมได้อย่างสบายใจ เขามีทั้งเครื่องชาม
ที่หาไม่ได้ในยุคนี้
ของเล่นยุคเก่าๆ เครื่องใช้ในครัวสมัยก่อน
หรือจะของสะสมรูปภาพระดับตำนาน และเหล่าขนมขวัญใจวัยเก่า เห็นแล้วก็คิดถึง
อ๋อมีปั๊มน้ำมันยุคนู้นด้วยนะ
อะไรที่ไม่เคยเห็นเราก็ได้เห็น
ก่อนกลับแวะนั่งคาเฟ่กินอะไรรองท้องสักหน่อย ถ้าใครอยากไปรับบรรยากาศสุดวินเทจหมุดไปเลย ชมเฌย จังหวัดนนทบุรีนะ